สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายแววสิพามาแกงเห็ดละโงกนะคะ เห็ดละโงกลูกชายยายแววซื้อมาจาก เอ่อ ท่าวังทองจ้ะ เห็ดละโงกเหลืองอ่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นผักอีตูผักอีเลิศ ผักคุณเลิศ ผักขาเว้าม่วนจ้ะ นี่จะเป็นน้ำพริกแกงยายแววเนาะ เหมือนเดิมค่ะ หอมแดงหอมขาวข่าตะไคร้กะปินิดหน่อยเกลือจ้ะ มื้อนี้ใส่พริกพริกแห้งจ้ะ พริกดิบก็ได้พริกแห้งก็ได้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ยายแววชอบใส่พริกแห้ง นี่ก็จะเป็นไข่จ้ะยายแววจะมาเฮ็ดไข่ลูกเขยนะพี่น้อง ไข่ลูกเขยก็จะมีน้ำมะขามเปียก หอมเจียวกระเทียมเจียว มาจ้า มาแกงเห็ดนำยายแวว สูตรยายแววก็ง่ายๆ คือเก่าคือหลังนะจ๊ะ เช่นเดิม ยายแววชอบปรุงรสก่อนเนาะ ใครจะ ปรุงทีหลังก็ได้แล้วแต่ผู้มัก นี่ยายแววจะปรุงรสก่อน ใส่ชูรส ใส่คะน้อจากก้อนหนึ่งจ้ะ ใส่คะน้อ ใส่พริกแกงจ้ะอยากกินแกงเผ็ดๆจักหน่อยมัน ใส่น้ำปลาร้าค่ะ กะเอาเนาะพี่น้อง จาก ทัพพีเครื่องค่ะ ละลายพริกแกง แกงแบบง่ายๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดนี่ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ รอเห็ดสุกจ้ะพี่น้อง ง่ายๆแต่แซ่บเด้อค่ะเห็ดเหลือง แกงเห็ดสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ท้ายท้ายสุด เห็ดสุกแล้วยายแววจะใส่ผักลงไปเลยค่ะ สามเกินนี่แหละ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะแกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกไข่เหลืองจ้ะ หอม หอมจังเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งยายแววจะทอดไข่ ไข่ยายแววต้มเรียบร้อยแล้ว ไข่ลูกเขยนะคะเนี่ย ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไข่ให้เหลืองนะพี่น้อง กระทะยายแววใบนี้อยากติดนะ แล้วก็เป็นไข่ไหม้นะ จะเอากรอบ ส่ำใดก็แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง แต่ยายแววบ่มักกรอบหลายมันแข็ง เอาพอเหลืองๆก็พอ จะอร่อยกว่ากัน กับข้าวบ่มีแบบตายตัวด้วยพี่น้อง ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ เดี๋ยวเอาซ้ำเนี่ยจ้ะ เหลืองละ พริกทอด น้องจ๋านั่นเป็นน้ำมะขามเปียกเด้อจ้าที่ยายแววใส่ในกระทะ เราจะเฮ็ดน้ำราด น้ำมะขามเปียกน้ำตาลจ้ะ น้ำตาลประมาณสามสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ ผงปรุงรส ผงชูรสนิดนึง สองช้อน หวานเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวชิมเบิ่งให้รสเปรี้ยวหวานนะจ้า หวานนำเปรี้ยว แต่เวลาแกงส้มจะเปรี้ยวหวานนำ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเอาจนน้ำตาลมันเหนียวพี่น้อง มันค่อยติดไข่ อันนี้มันยังเป็นฟองเล็กๆอยู่ รอให้เพิ่นเป็นฟองใหญ่ๆอะจ้ะ เคล็ดลับการทำไข่ลูกเขย ถ้าฟองเล็กๆเนี่ยมันจะบ่ติดไข่ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะจนฟองมันใหญ่ๆ น้ำตาลยายแววได้ที่แล้วเลยค่ะ เนี่ย มันจะเป็นฟองใหญ่ๆเหนียวๆข้นๆ กะมาได้สองจานจ้ะ พอของเขาน้ำตาลเขาได้ที่เราจะใส่หอมเจียวลงไปเลยค่ะ พริกยายแววจะขยำก่อนนะพี่น้อง ก็จะได้รสชาติ รับรองอร่อยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม ตักราดเลยพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ เรียบร้อยค่ะ ไข่ลูกเขย จ้า กินข้าวนำยายแวว แกงเห็ด กับไข่ลูกเขยค่ะ ใส่อีกบุ ทวดตะกี้ก็อยู่นี่ละ ยายแววขี้ข้านน้ำหาพี่น้อง สวัสดีจ้า มากินข้าวนำยายแววจ้า ได้กินข้าวตอนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อืม แกงเห็ดคือฮ้อนคักค่ะ แกงเห็ดละโงกนี่มันต้อง มี แบบบานๆนำเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักจ้ะ อืม แซ่บ มาจ้ะ กินข้าวนำยายแวว เฮ้ย มาแม่ทวด แกงเห็ดละโงก มักซื้อไหม กิโลสามร้อยพี่น้อง ซื้อมาโลนึง สามร้อยก็ได้ประมาณสองถ้วย บางคนมันก็จะใส่พริกดิบ แต่อยู่แล้วว่าพริกแห้งมันแซ่บกว่า มักไผมักมันเนาะ
ไข่เห็ดน้อย เห็ดละโงกกินนะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกเลียง
อืมบ้านใดเนี่ย ขายอะ
เดียว
กินก้อนหมูแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดละโงก มีแต่ไข่ ไข่เห็ดละโงกบ่แม่นไข่ไก่ <laughs> อืมก็แม่นไข่ไก่น่ะ
ผัดกะหล่ำ ฝนตกเช้า น้ำกระท่วม
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม หวานดี กิโลเท่าไหร่ก็สามร้อย
ถุงละร้อยห้าสิบซื้อมาสองถุง มันอ่อนดีค่ะ
เดี๋ยวคิดดูนะ
ไข่ลูกเขยจะแววซอสเยิ้มๆเลย แซ่บ ยายแววหิวข้าวเด้อจ้ะยายแววบ่เว้าหยังหรอก เกิดเว้านะ อยากเว้า
บางลูกสาวมาผัดบ่ได้กิน
อยากเว้าหยังก็เว้า
เห็ดละโงกอะ
เนาะไม่ได้กินตั้งแต่
เห็ดละโงกได้กินด้วยดี
อืม มันเกิดไอ้ชอบซื้อมาให้กิโลนึง พอน้องไอจีซื้อมาโลนึง คุยพริกทอด เดี๋ยวแวะไปเลาะเบิ่งอัน น้ำท่วม บ้านยายแววบ่ท่วมหรอกเวลาฝนตกไหลบ่ทันท่วมอยู่
นี่น้ำฝนบ่แม่นน้ำมาก
คันน้ำมากมันทะลักมาบ่ท่วมพี่น้อง บ้านยายแววต่ำแน่ เวลาฝนตกแห้งๆอะ ไหลบ่ทัน เขาเฮ็ดบ้านที่หลังเขาก็ถมขึ้นเนาะ ต่างคนต่างถม สูงกว่าถนนบัดนี้ บ้านเขาเลยต่ำ
บ่เฮ็ดก่อนเสียเปรียบ บ่เฮ็ดลุ้นก็ได้เปรียบเฮ็ดบ้าน
ถมสูงไว้อะดีละ ถนนติดทางหลวงคือกันพี่น้อง
ต้องถมให้มันสูงกว่าถนน
ถนนเขาเฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดสูงคัก เขาเฮ็ดให้มันม่มน้ำนะ
ได้สูงมันม่อมน้ำ คันเฮ็ดต่ำก็บ่ม่อมน้ำ
ตะเวนออกบ้านตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
บ่เข้าบ้านแถวเดี๋ยวนี้ติ
ไปเบิ่งอั่นชาวบ้านน้ำท่วมไปซอยเพิ่น มาพี่กินข้าวเจ้า
จะมากินข้าวตัว
อ่ะมา
มากะ แกงเห็ด
จังเฮ็ด อะไรเจ้า
จ้าสวัสดีเจ้าน้องมาขอเข้าห้องน้ำเพราะน้องอยู่
หวัดดีหวัดดี
อ๋อเจ้าเข้าเลยในบ้านก็มีลง
นี่เจ้า โอ้หลังเอาแม่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ
รถก็มี เอาขี้ข้านถอดไปปุ่นก็ได้เจ้า
อ๋อเจ้า
บ่แล้วแต่แหละไปตังใด
เจ้าเหลือเพราะว่าน้องบอกว่าหกโมงแล้วแม่โคว่าจะเอาให้ยิ่งสุด
อ๋อเจ้า
ผู้ใด
เจ้าหน้าที่ เทศบาล คือสิเฝ้าแมคโครนำตาเวท เฮ็ดฮอดหกโมงซั่น อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาแค่นี้ก็นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอากระดาษเนี่ย
บ๊ายบาย